นะคะแม่จะบอกว่าปู่จะให้เป็นงวด ถึงออกจนถึงปีหกเจ็ดท่านบอกนะท่านจะให้ถึงปีหกเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นนะงวดที่แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่างวดอ่าสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาปู่ให้อะไรห้าศูนย์แล้วก็มีคนถูกกันเยอะมาก ต่อมาปู่ให้อะไรหนึ่งกันยาปู่ให้เจ็ดเก้าไม่ต้องกลับ ห้าศูนย์ก็ไม่ต้องกลับงวดอ่าสิบหกสิงหาที่ผ่านมา เนาะแล้วก็หนึ่ง หนึ่งกันยาปู่ให้เจ็ดเก้าไม่ต้องกลับอีก เพราะฉะนั้นนะในสิ่งที่ปู่มาปู่บอกว่าปู่มากับพาหนะเจ็ดเก้าสี่แต่งวดนี้แม่ฝันเห็นช้างมาเหยียบบ้านแม่ ขึ้นมาเหยียบบ้านไม่แน่นะวันนี้นะ แนวทางอ่าไม่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือแนวทางรอบโลกเนาะแนวทางนี้อาจจะมา ทั้งหมดที่บ้านแม่ ไม่ว่าจะเป็นห้าศูนย์ไม่ว่าจะเป็นเก้าห้าไม่ว่าจะเป็นเจ็ดห้าไม่ว่าจะเป็นอ่า อะไรนะ เก้าเจ็ด เนาะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกสาธุค่ะลูกสาธุค่ะเพิ่งติดตามขอให้ปังนะคะสาธุค่ะลูกสาธุค่ะ แม่ให้เป็นสะพานบุญนะคะงวดนี้งวดที่แล้วนะปู่ให้เจ็ดเก้าเลย เจ็ดเก้าไม่ต้องกลับเลยค่ะ แล้วปู่ให้ก่อนวันหวยออกกี่วันพวกลูกๆคิดดูว่าปู่ให้พวกลูกก่อนวันหวยออกกี่วันหลายวันไหมพิมพ์ขึ้นมาหน่อยสิหวยออกได้ประมาณหกวันปู่ก็ให้โชคลาภมาเลยก็คือเจ็ดเก้า มากับพาหนะเจ็ดเก้าสี่ แม่ฝันว่า อ่าเขาเอาห่อทองคำขึ้นมาบ้านให้เป็นห่อเป็นห่ออยู่ แม่น่ะไม่ได้ซื้อนะคะลูกค้าแม่ไม่ได้เสี่ยงโชคแม่ซื้อแต่ลอตเตอรี่ถ้าเกิดว่าออกอันเล็กขึ้นมาแม่ก็ไม่ได้ขนาดออกอันเล็กขึ้นมาเจ็ดเก้าล่างนะแม่ยังไม่ได้เลยลอตเตอรี่สักใบเลยค่ะเมื่อคืนฝันไปขับรถจอดไว้แล้วไปช่วยงานบุญอาวัดเอาทะเบียน ทะเบียนรถ เสี่ยงโชคค่ะตัดสลับหน้าหลังเอานะคะ <laughs> แม่ให้เป็นสะพานบุญนะคะหลายวันค่ะแม่ใช่หลายวันมากเลยหวยออกนี่ก็ นี่ก็ปู่เริ่มให้ฝันแล้วนี่ปู่เริ่มให้ฝันฝันช้างมาเหยียบบ้าน พังหมดเลยแม่ตกใจเลยอ่ะแม่แบบตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำแบบนี้เลยอุ๊ยอะไรทำไมฝันเห็นบ้านพังหมดแล้วเราจะไปอยู่ไหนตอนนี้ช้างมาจากไหนพ่อ เรียกเอาพ่อแล้วก็เสียงนั้นก็เป็นเสียงเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าให้มึงมึงพูดว่าน้อมโมทนาเอาสิ อุ้ยสาธุค่ะเก้าหนึ่งก็ได้สามหนึ่งก็ได้ห้าสามก็ได้นะคะแล้วก็แปดห้าก็ได้ค่ะ อ่าฝันว่ามีคนตายอยู่บ้านฝันว่ามีคนตายอยู่บ้านศูนย์สี่ศูนย์ห้า อ่าแล้วก็ศูนย์หกศูนย์เก้านะคะลูกค้า อ่าฝันเห็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมถ้าฝันเห็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนั่นก็หมายความว่าอ่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าแปดแปดค่ะลูกค้าฝันตัวเองมองกระจกแล้วเป็นผมยาวนั่นก็หมายความว่าวันณสังขารเก่าของเราสิ่งเก่าๆของเราวันนี้เป็นตัวของแม่เองนะคะเป็นแม่น้ำเพนแล้วก็เสียงสะสานนี่ก็เป็นเสียงของบารมีขององค์พ่อพญานาคานาคราชตัดเพชรนะคะแต่ว่าท่านไม่ปรากฏนะคะท่านให้แม่เป็นเป็นผู้ประสิทธิเมื่อคืนดาด้าออกเวรนอนฝันถูกหุ้นอ่าแนวทางแม่เพนว้าย อะไรนะสา <laughs> สาธุค่ะดาด้า สามแสนอุ้ยสาธุลูกสาธุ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 นะคะลูกค่ะสาธุสาธุโมทนาบุญด้วยสงสัยปู่ไปหาแล้วสงสัยปู่ตัดเพชรไปหาหนูละ ใครที่อยากเห็นปู่ตัดเพชรนะคะอ่ะไปทำหนังเลยค่ะฝันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้อุ้ยไม่ต้องบอกเลยค่ะเดี๋ยวจะทำหนังขึ้นมานะคะอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์ขึ้นมาค่ะ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มุสาไม่โกหกใครนะคะจะบอกให้ผู้หญิงคนนี้ไม่มีโกหกค่ะ พูดอะไรจะพูดจริงพูดยี่สิบครั้งก็ยังพูดได้เหมือนเดิมนะคะเข้ามาแล้วเป็นประโยชน์ให้มากที่สุด นะคะ ขอให้เป็นจริงนะคะแม่สาธุสาธุค่ะงวดที่แล้วใครจำความฝันของแม่ได้บ้างแม่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคนแก่เอาห่อขึ้นมาให้แล้วบอกว่าเงินทองนะอยู่บ้านของมึงนี้ทั้งหมดแล้วออกอะไรรู้ไหมสี่เจ็ดห้าค่ะลูก แล้วก็เจ็ดเก้าบ้านเลขที่ของแม่เก้าสิบเจ็ดทับห้าหมู่สี่เลขรถเจ็ดเก้าสี่เลขรถเล็กหนึ่งสามหนึ่งเก้า และคันต่อไปก็แปด หกห้าแปดห้าหก แล้วก็หนึ่งห้าสามค่ะ นี่คือสิ่งที่แม่ให้พวกลูกๆรับรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะเป็นสะพานบุญ โครงการคนละครึ่งนะดาด้านะกับนานา <laughs> กับแม่โครงการคนละครึ่งค่ะ <laughs>